เฮาสองคน
เฮาสองคนนี่ก็จังแม่นอาภัพเนาะ บ่มีไผได้แต่งงานจักคน
บ่มีผู้ใดได้แต่งการแต่งงานจักคน
บ่มีผู้ใดได้แต่งการแต่งงานจักคน
จะมันซัวหลาย
จังแม่นซัวหลาย เฮาสองคนนี่ก็จังแม่นอาภัพเนาะ บ่มีผู้ใดได้แต่งการแต่งงานจักคน
ไปไสก็ไปนำกันบาดนี้ เออ ให้ก็ถาม
เดี๋ยว โอเค
จังแม่นซัวหลาย
เออ ให้ก็ถามเจ้าแหน่ เรื่องหมอลำคำปูนนั่น เจ้าตัดใจได้แล้วบ่ซุมื้อนี้ โอ้ย มันเป็นอดีตไปแล้ว
ซัวหลาย
เออ ให้ก็ถามเจ้าแหน่ เรื่องหมอลำคำปูนนั่น เจ้าตัดใจได้แล้วบ่ซุมื้อนี้ โอ้ย มันเป็นอดีตไปแล้ว อย่าไปเว้าฮอดดอก อนิจจาสัจธรรมของคนเฮาเนาะ
โอ้ย มันเป็นอดีตไปแล้ว อย่าไปเว้าหามันเถาะ อนิจจาหยังก็
สัจธรรมคนเฮาเนาะ
อนิจจาสัง อนิจจาสัจธรรมคนเฮาเนาะ มีเกิดแก่เจ็บตาย เป็นธรรมดา ผู้คนต้นละขอเชิญมาลำ <laughs> อนิจจา
บ่ได้จมหยังนะ
อนิจจาสัจธรรม อย่าไปเว้าหามันเถาะ อนิจจาสัจธรรมคนเฮาเนาะ
วางไปหาฮอยตีนเสือนั่น เจ้าจ่มอีหยังอะ ฮะ ผู้ใด ว่าสิผู้ใดจังได๋เดี๋ยวนี้ ก็มีแต่เจ้ากับข่อยสองคนนี่ตั๊ว ว่าบ่ได้จ่มหยังนะ
ฮะ ผู้ใด บ่ได้จ่มหยังนะ
ฮะ ผู้ใด บ่ได้จ่มหยังนะ ยังมีคนได้ยินอยู่ตัวนี้
บ่มีหยังหั่น
ฮะ ผู้ใด
ว่าสิผู้ใดจังได๋ดอกนี่ ก็มีแต่เจ้ากับข่อยสองคนอยู่ตั๊ว
บ่ได้จ่มหยังนะ
วันแล้ว <laughs> ข่อยได้ยินอยู่เด้อ เจ้าบ่ฮู้จักบ่
ได้ยินหยังดอกนี่ เด้อ ได้ยินหยังดอกนี่ ได้ยินหรือยัง
ได้ยินอยู่เด้อ ได้ยินอีหยัง โอ้ ดีเนาะ <laughs>
ข่อยได้ยินอยู่เด้อ
ได้ยินอีหยัง
เจ้าบ่ฮู้จักบ่ว่าป่ามันเงียบเด้ เสียงเจ้าเว้าสะท้อนขึ้นมาหาข่อยพี้ โอ้ย บ่อยู่ไสดอก บ่ได้เว้า
โอ้ย เว้าอยู่ไสดอก บ่ได้เว้า ห่วย ยังปากแข็ง โอ้ย เว้าอยู่ไสดอก บ่ได้เว้า ห่วย
โอ้ย ตายแน่ๆ เนาะ กูสิฆ่ามึงด้วยมือของกูนี่ละ มึงมาพรากบุคคลอันเป็นที่รักของกู มึงต้องตาย บอกกันง่ายๆ นี่ล่ะไป
เอาเลย เอา
ฮะ เอา
ฮะ เอา
เอากันว่าไป
ได้ยินเสย
ความลับพ่อใหญ่สา
นี่ล่ะไป แทนที่กูจะได้เป็นพ่อหน้าบัดนี้ อุ้ย ว้าย โอ้ย เล่นมาได้ยินอีหลีอยู่ตัวนี้ เศร้าเศร้า
มาว่าอีเหล่นได้ยินอีหลีตัวนี้
ว้าย เว้าอีเหล่นพัดได้ยินอีหลีอยู่ตัวนี้ เศร้าเว้า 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 พัดได้ยินอีหลีอยู่ตัวนี้ เศร้าเว้า เศร้าเว้า
ฟัง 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 ฟัง
หืม เสียงหยังวะ
ฟัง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 
เสียงมาแต่ไกลเลย มันมาอีกแล้วบักตัวโดดปวดเอง ว้าย เว้าอีเล่นมาได้ยินอีหลีอยู่ตัวนี้ สาวเว้าสาวเว้า
ฟัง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 
อืมนี่มันจะ
กูเธอมาอีกแล้วเว้ย ใช่ล่ะ หลายคมเฮาอยู่ในยามอยู่บ่ <laughs> อย่าไว้ไก่โถดิ
เอา ฟัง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 
มันมาอีกแล้วเว้ย ก็ห้องฮับกันจังสันวะ
เออ ให้พ่อใหญ่สาบอกนะมันโล่งโพด
คือห้องฮับกันจังสันวะ
แม่มันนี่
แม่มันนี่สอง <laughs> โหดขนาดเลย มันมาจ้ะ
นี่สองสาม
มันจะมีอีกอยู่สอง
ค่อยค่อยค่อยห่วยสามก็บ่ค่อย โอ้อันตรายขนาดเลย โอ้มาอยู่ดงนี่ให้อันตรายตัวนี้ ห้องฮับกันจังสันวะ แม่มันสอง โอ้ เอาแท้ตัวนี้เอิ้นหมู่มาพร้อมบัดนี้
มาแล้วให้พี่น้องเจ้า
มาแล้วให้พี่น้องเจ้า
มาแล้วให้พี่น้องเจ้า มันมากินผู้เดียวมันกินบ่ได้มันมาฉองเลยวะ โอ้
สามสี่
มาหลายแท้ มาแล้วให้พี่น้องเจ้า
แมงโด่งนี่คือไหลเหรอวะ
พุ่นน่ะเออใส่มันจะบัดนะ
พูดนะ โอ้ ดงนี่บ่ธรรมดาตัวนี้ มาหลายแท้
แมงโด่งนี่คือไหลเหรอวะ
พูดนะ
พุ่นพุ่นเสียงหนึ่งมาทางพุ่น สองสาม ข่อยไปได้วีซ่ามาไหมเดี๋ยวเด้อันผีโป่งคางนี่ข่อยพูด
สองสามเดี๋ยวนะ
สองสาม
พุ่นพุ่นเสียงหนึ่งมาทางพุ่น
สองสาม
ข่อยไปได้วีซ่ามาใหม่เลยเด้อันผีโป่งคางนี่ข่อยฮู้แล้วบาดนี้ไม่ยังล่ะมันมีหัวหน้าตัวฮะมันมีหัวหน้า
ไม่ยังล่ะ
ไม่หยังล่ะ ฮะ มีหัวหน้า โอ้มีหัวหน้ามีหัวลูกน้อง ว่ามันมีเป็นครอบครัวว่าพ่อแม่ลูก
อืม
มาครบทีมเลย Family <laughs> มาแบบครอบครัวเลยครับ โอ้ยกครัวมาเลยตัวนี้
แล้วบาดนี้ไม่หยังล่ะ มันมีหัวหน้าตัว
ฮะมีหัวหน้า
แม่นอันเฮาขึ้นภูแล้วยิงอยู่สุดเด้ บ่ถือจังได เฮ้ยโอ้ยแม่นบ่
มันถือจังได
บ่ถือจังได้
ว้ายแม่นบ่
ห่วยแม่นบ่ โอ้ มาหลายแต่ว่า มันมาตัวเดียวตัวนี้
เด้
บ่ถือจังได้
ผีโป่งคางเนี่ยมันมีหัวหน้ามันตัวปล่อยมันมาคักๆซะก่อนยิงหัวหน้ามันตัวขาวๆนั่นบาทเดียวมิดเลย
ห่วยแม่นบ่
แม่นห่วย โอ้สี่ห้ามาแต่ทางไหนแน่นอนบัดนี้เนาะ
โอ้สี่ห้าคนนะแห่มึง
โอ้สี่ห้าคุณน่ะ แม่มึงมาแต่ทางไหนวะ โอ้มันก็มากันหลายโพด โอ้อ้อมทีอ้อมแดนเลยตัวนี้ โอ้ยัดปืนท่านบ่ละเอา
อืม
พอได้แบนเหล็กแบนเป่า ว่าหลายแท้วะโอ้สี่ห้าคุณน่ะแม่มึงมาแต่ทางไหนวะ
พูนเสียงอยู่ทางฝั่งภูผาแดงพุ่นโอ้ดังมันคือดีแท้วะ พุ่นน่ะเสียงแซวๆอยู่พุ่น
โอ้ดังมันก็ดีแต่ว่า
โอ้ดังมันคือดีแท้วะ พูดน่ะ เสียงแซวๆอยู่
อืม
ฮึ
เออ
ฮึ ฮึ ตื่นในจังหน่อยดิ โอ้ มาเบิดบ้านตัวนี้ <laughs> หลายแท้
มาเบิด เบิดบ้านเลย
โอ้ บ้านเสียงปืนบ่เร็ว
ยังปืนละ
ฟ้าแดงพุ่นโอ้ดังมันคือดีแต่ว่า
โอ้ ดังมันคือดีแท้วะ
พุ่นน่ะเสียงแซวๆอยู่พุ่น
พูดนะ เสียงเซล ผู้ใดยิงหมูวะ
ฟ้าแดงพุ่น
เสียงปืน โอ้ดังมันคือดีแท้วะพูดนะเสียงแซวๆอยู่
เสียงปืนผู้ใด เสียงปืนผู้ใดวะ
เออ เสียงปืนบ่ได้ว่าน่ะถอยออกมานะ เออ
เสียงปืนผู้ใดวะ ห่วย2 บาทนี่
ห่วย2 บาทนี่ แสดงว่ามีสองคนเลยยิงมัน ยิงใส่ ผีบ้าง
ผีผู้ค้างเดี๋ยว
โอ
ผ่านใหม่
้
จะผีผู้ค้างนำอย่างเดียวเด้
ผ่านไม่นำอย่างเดียวเรียกว่าหน้าขาวบอกอยู่บ่
ผู้ใดวะ
ห่วย2 บาทนี่
ห่วย2 บาทนี่
ห่วย2 บาทนี่
ว่ามันมีแต่เฮาแหมผ่านบ้านไหนเนาะบ้านนี้เนาะคนบ้านดอนแคนก็มีบ่กี่คนนี่ล่ะแต่ผ่านบ้านอื่นเขาสิมาฮอดพี่อยู่บ่เหรอ
เอ้ยของพ่อใหญ่สา
ว่ามันมีแต่เฮาแหมผ่านบ้านไหนเนาะบ้านนี้เนาะ
ว่ามันมีแต่เฮาไหม
ว่ามันมีแต่เฮาแหม ผ่านบ้านใดน้อบ้านนี้น้อ นำก่อนเฮาแล้วเว้ย โอ้ ใครอยู่ดอกฉัน มีหมู่อยู่ <laughs> บ่ว่างเว้งโดดเดี่ยวปานใด <laughs> เอา ยังมีเพื่อนผ่านนำกันอยู่ดอกเว้ย ห่วย2 บาทนี่ว่ามันมีแต่เฮาแหมผ่านบ้านใดน้อบ้านนี้น้อ
คนบ้านดอนแคนก็มีบ่กี่คนนี่ล่ะแต่ผ่านบ้านอื่นเขาสิมาฮอดพี่อยู่บ่เหรอมาบ่ฮอดดอกสิแม่นแต่บ้านเฮานั่นล่ะฟังเบิ่ง
มาบ่ฮอดดอกสิแม่นไทบ้านเฮานั่นล่ะฟังเบิ่ง โอ้ ผู้ใดวะ เสียงอยู่ซื่อใดฮะ คือกล้องไปจังซี่
ได้ยินเขาล่ะ
บ่เหรอ
มาบ่ฮอดดอกสิแม่นไทบ้านเฮานั่นล่ะฟังเบิ่ง
ผู้ใดวะจักแล้ว เจ้าลืมแล้วบ่ผู้ใหญ่หันบอกไผขึ้นภูเนี่ย
โอเค ยังอัดเสียงอยู่นี่
เจ้าเรื่องเราบอกผู้ใดผู้ใหญ่หานบอกไปขึ้นภูนำเฮาแหน่
โอเค รถบ่ได้รถลงแก่บ่นี่ อ๋อบ่ด้วยรถไฟนี่ อ๋อรถของสำนักงานบ่
จักแล้วเจ้าลืมแล้วบ่ผู้ใหญ่หันบอกไผขึ้นภูเนี่ย
เจ้าลืมแล้วบ่ผู้ใหญ่หานบอกผู้ใดขึ้นผู้แน่ ข้อยนี่ล่ะขึ้นมาน่ะ ข้อยขึ้นมาคือกัน
เอาเสื้อไป
ฮะ
เอาเสื้อไปอันนั้นนะเอาไว้ได้ฮะ นะครับ
ผู้ใดวะ
โอ้
เจ้าลืมแล้วบ่ผู้ใหญ่หานบอกผู้ใดขึ้นภูแหน่
ก็มีพ่อใหญ่แสงพ่อใหญ่จานหลอนก็สองปานใดหั่นแม่นบ่เหรอ
กระสวงบันไดหัน
โอ้
กระสองปานใดหั่น
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อ
เอ๊ะ
อาทิตย์
อ๋อครับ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 
อันนี้ลองหนู
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้
กระสองปานใดหั่น
แม่นบ่เหรอโอ้ยตะกี้เขาป่าเขาดงขึ้นภูขึ้นผากับมันเธอนั่นล่ะ
โอ้ยแต่กี้เข้าป่าเขาดงขึ้นภูขึ้นผากับแม่นเธอนั่นล่ะ สวัสดีครับ
อันนี้ยำ
ฮะ
ยำ
ยังไง
กูแก่
โกแก่ นี่มันไม่ใช่มันถั่วดินนะเขาบอกมันทุกเม็ด ขึ้นภูขึ้นผากับแม่นเธอนั่นล่ะ
มันทุกเม็ดจริงๆ อ่ะเชื่อ
แต่เป็นถั่วดินทุกเม็ด
มันทุกเม็ด
พวดนัดหนึ่งพ่อใหญ่จานหลอนกับพ่อใหญ่แสงแท้แท้
ว่างัดหนึ่ง
พวนนัดหนึ่ง พ่อใหญ่จานหล่อนกับพ่อใหญ่แสงแท้ๆ โอ้ เดาผิดเลยตัวนี้ <laughs>
คือบ้านเนาะ
อันนี้คือว่าเด้เดาผิด พวนนัดหนึ่งพ่อใหญ่จานหล่อนกับพ่อใหญ่แสงแท้ๆ
แต่บ่ซั่นก็บักเสียงดูลูกศิษย์เจ้าเด้อ
คันบ่สั้นกับบักเสียงดูลูกศิษย์เจ้าเด้อ เริ่มเดาถือ
มันต้องมีบอกเสียงดูมานำอยู่แล้ว
<laughs>
ไม่ต้องมีเสียงดูมานำอยู่แล้วเป็นผู้เป็นพามานำแก่ลอย ลูกศิษย์พระฮิโนเนาะ
แสงแท้ๆคันบ่สั้นกับบักเสียงดู ลูกศิษย์เจ้าเด้อ
เออคืออยู่ดอกบาดนี้ พวนสี่นัดล่ะ <laughs> เอามึงเอาเอามึงเอา
ว่าสี่นัดล่ะแล้วก็หัวเลย
พวนสี่นัดล่ะ <laughs> เอามึงเอาเอามึงเอา <laughs> โอ้ปานงานบุญบัดนี้
คืออยู่ดอกบาดนี่
ว่าสี่นัดล่ะ
เอามึงเอาเอามึงเอางัดเปิดไฟเตือบอยู่ตัวล่ะ มันใส่ลูก
เอามึงเอาเอามึงเอาเนี่ยของพ่อใหญ่สา
เอามึงเอาเอามึงเอา เอามึงเอาเอามึงเอา
งัดเปิดไฟเตือบอยู่ตัวล่ะ มันใส่ลูกอยู่บ่หันคือสิยิงไว้แท้ นั่นเด้อีกนัดหนึ่งโอ้สบายละเฮา
อันเดียวอีกนั่นหนึ่ง
อันเดอีกนัดหนึ่ง โอ้สบายละเฮา
ไม่ว่าอะไรอยู่
มันจะเรื่องรับเอง ใช่รถสปอร์ต
โอ้ยสปอร์ตสองสนามดอก อ่านแล้วครับ อ่านแล้วครับ เขาแก้เนื้อหาเรียบร้อยแล้วครับเบิ่น เขาก็ลงไว้ คือมะเร็งเอามือนึงบ่เดือนบ่ได้